วันนี้พลอยจะมารีวิวแบบเรียวๆ มีที่หนักกว่านี้อีกนะคะ และนี่คือกล้องที่ไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะคะ นี่เดี๋ยวพลอยให้ดูนะคะ และเดี๋ยวเราจะมาปิดไฟกันให้ดูค่ะ ปิดไฟกัน นี่นะคะ อันนี้เปิดนี้ปิดนะคะ อันนี้ก็คือนี่ รอยสิวของพลอยนะคะพลอยเป็นสิวเยอะมาก แล้วก็มีหลุมสิวที่เหลืออยู่ตอนนี้เป็นหลุมสิวแบบตื้นๆนะคะ แล้วก็มีรอยสิวที่ขึ้นอยู่ตรงคางนี่ และนี่คือตัว test ทั้งหมดที่พลอยได้ลองทานไปนะคะ อันนี้ติดสติกเกอร์ไว้เพราะว่าเป็นตัว test ล่าสุดนะคะ เป็นตัวที่พัฒนาสูตรล่าสุด จริงๆมีมากกว่านี้อีกนะคะ แต่หาไม่เจอ และเขาใส่อะไรลงไปบ้าง มาดูกันค่ะเพื่อนๆ 1. ผงหอมแดง ใครๆก็รู้นะคะว่าหอมแดงเนี่ยมีสรรพคุณมากมาย ช่วยฆ่าเชื้อของสิว เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวซ้ำซาก 2. ซิงค์คุณสมบัติช่วยปรับสมดุลของสารอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดสิว 3. วิตามินซี วิตามินซีแบบไลโปโซมอล และไลโปโซมอลแตกต่างจากวิตามินซีทั่วไปยังไง
การดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้สูงกว่า อ่อนโยนต่อกระเพาะอาหาร ระยะเวลาของการออกฤทธิ์ยาวนานกว่าวิตามินซีทั่วไป
นอกจากช่วยลดสิวนะคะ เขาก็ยังช่วยเรื่องผิวพรรณและช่วยปรับสมดุลของผิว แถมยังช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายอีกด้วย และตอนนี้นะคะเพื่อนๆสามารถซื้อผลิตภัณฑ์ตัวจริงของเราที่ไม่ใช่ตัว test ได้แล้วในตะกร้า แบรนด์ของเราเป็นแบรนด์น้องใหม่ที่มาจากคนที่เป็นสิวจริงๆ อยากให้ทุกคนลองเปิดใจกับ Botanic Pro ดูนะคะ